มาดูภารกิจของแม่ทัพภาคที่ 4 กันบ้างครับคุณผู้ชมครับได้เป็นประธานในการเปิดพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ปิยมิตรแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซียครับ พลโทสารติ สกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้เป็นประธานเปิดพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ปิยมิตรตำบลตะเนาะเมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์และก็ของใช้ของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาซึ่งก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญอีกพื้นที่หนึ่งของชายแดนไทยมาเลเซียและสามารถที่จะเชื่อมต่อเรื่องราวจากอดีตที่ผ่านมากว่าศตวรรษให้ลูกหลานคนรุ่นหลังนะครับได้เข้ามาเรียนรู้ถึงรากเหง้าความเป็นมาของตนเองครับภายในงานดังกล่าวครับมีนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลานายอำเภอเบตงนายกเทศมนตรีเมืองเบตงประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ปิยมิตรเบตงส่วนราชการและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือมีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็รวมไปถึงประชาชนในพื้นที่ร่วมในงานนี้ด้วยครับ
สำหรับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ปิยมิตรนะคะ มีการแบ่งจัดแสดงออกเป็น 2 ชั้นด้วยกัน ในชั้นที่ 1 ค่ะ จะมีการจัดแสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในช่วงของการต่อสู้ การพัฒนาชุมชนหลังจากการมีการวางอาวุธแล้วค่ะ มีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับสังคมภายนอกค่ะ ส่วนชั้นที่ 2 นั้นกำลังดำเนินการในการก่อสร้างอยู่ จะมีการแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ 60 ปีของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแห่งชาติในมาเลเซีย การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ในมาเลเซีย การต่อต้านญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษ ทั้งนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ปิยมิตรก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความปรองดอง และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ